อาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมหรือว่าอะไรนะ ก็ประมาณนั้นนะ โอเคเพราะว่าบางคนก็ 7 วันนะตั้งแต่วันที่19 21 22 23 24 25 26 27นะบางคนก็มา3 วันนะ23 24 25นะบางคนก็ตัดสินใจ แบบว่าขบวนสุดท้ายเลยนะ ปั๊บเดียวตัดสินใจมาเลยนะ โอเค ใครที่มา7 วันเนี่ยให้เวลา2 นาที ให้คุยไวๆหน่อยนะ2 นาทีเนี่ยนะใครมา3 วันนี่คุยสักนาทีเดียวพอ แต่จะดูว่าถ้ามันคุยเรื่องราวเกี่ยวกับในคอร์สนี้เราก็จะให้นานหน่อยแต่ถ้ามันออกนอกลู่นอกทางไปถึงอเมซอนเราก็จะเขย่าเอ้ยกลับมากลับมากลับมา ไม่ต้องออกไปโรงเรียนไหนนะโรงเรียนตำหนักเลยนะมาก่อนมาแล้วก็เดี๋ยวนี้แล้วก็จะกลับไปอารมณ์เป็นยังไงบ้างหรือว่า ต้องที่นี่ต้องปรับปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆนะหรือว่า ชี้โทษชี้แนะได้นะมางวดหน้าแต่มาก็จะไปปรับปรุง ตอนนี้ศาลาดีแล้วที่พักดีแล้ว โรงครัวนี่ก็เดี๋ยวห้องน้ำก็จะปรับปรุงนะน้ำไม่มีอาบก็อะไรก็บอกได้นะโอเคเดี๋ยวจะเวียนทางนี้เลยนะเพราะว่าทางนี้จะเป็นศิษย์ใหม่นะแล้วก็ศิษย์เก่า โอเคเอาคนนี้ก่อนเลย
ครับผมชื่อเท่นะครับมาจากอำเภอแม่ริม อยู่เชียงใหม่นะครับก็ ขอ
รอบไหนละรอบสอง
รอบสองครับ
รอบสอง
ก็
รอบที่แล้วหรือเปล่ามาเรียนรอบก่อน
รอบสร้างศาลาก่อศาลาครับ
อ๋อรอบ
ที่มาทำไอ้ ที่บางแสน
เหรอ
ครับ
คันเรียบอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่อ่ะโอ้ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดีครับ
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณอาจารย์นะว่าที่สอนข้อดีๆ มันมีประโยชน์มากๆเลยว่าไอ้3 วันเนี้ยถือว่า คุ้มค่ามากที่ว่ามาเริ่มเรียนมาเพราะครั้งที่แล้ว ยังทำท่าไม่ได้บางท่าแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าแทบจะเกือบ90%
แป๊บเดียวจะแป๊บเดียวพอดีนี่ครับปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เจอลาเป้นะเห็นอาตมาก่อนลาเป้กับหลังลาเป้นี่เป็นไงบ้าง
ดูนิ่งขึ้นเลย
นะ
ดูนิ่งนะแต่ก่อนดูจะ active มันดู
ดูนิ่งแล้วก็อ่ะแล้วเราก็โดนเป่าไปแล้วที่แรกไม่มีเวลาเป่าเมื่อวานเป่าไปแล้วเป็นไงบ้าง
เป่าไปแล้วรู้สึกว่าดู ตอนแรกแบบ มันจะแปลก
นะ
คล้ายๆก็แต่ว่าพอ มันหายตามมันจะสว่างแล้วมันจะขับรถได้ดี
ตาขับรถได้ดีใช่ไหมไม่ใช่ขับรถไป
ใช่ ไม่
หนีไปแล้วเจอตำรวจจับ
ครับ มันไม่เป็นของมึนเมา
ใช่
มันเป็นคนละอย่าง
โอเคอ่ะตบมือให้หน่อย